การปลูกหน่อไม้ฝรั่งหรือ Asparagus เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มีเงินลงทุนสูง หน่อไม้ฝรั่งนั้น เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศขายได้ราคาดี ขั้นตอนของการปลูกก็คือ เตรียมเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกกันอยู่ในเมืองไทยคือ พันธุ์บ็อกอินบุ๊ก และพันธุ์อพอลโล ทำการเพาะโดยการนำดินใส่ถุง แล้วหยอดเมล็ดพันธุ์ประมาณ 2-3 เม็ดต่อถุง รดน้ำให้ชุ่ม ทิ้งเอาไว้ประมาณ 5-20 วัน เมล็ดจะเริ่มงอกออกมา จากนั้นให้เตรียมแปลงโดยการปรับพื้นที่ให้สม่ำเสมอ ไถกลบพื้นให้ดินร่วนซุย แล้วย่อยดินให้ละเอียด ใส่ปุ๋ยคอกผสมกับปุ๋ยเคมีปูนขาว ขุดแปลงขนาดความกว้างประมาณ 1 เมตร สูง 30 เซนติเมตร ยาว 10 เมตร ให้ร่องอยู่ห่างกัน 20 เซนติเมตร หรือจะขึ้นอยู่กับขนาดของพื้นที่ที่มีอยู่ก็ได้ นำกล้าที่เพาะเอาไว้ลงปลูกในแปลง โดยการขุดหลุม ปลูกหลุมละต้น เสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่มโดยการใช้สปริงเกอร์ หรือการปล่อยน้ำเข้าตามร่อง ควรจะทำการรดน้ำช่วงเช้าและเย็น ควรใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักปีละ2 ครั้ง และใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 ในปีแรก และปีต่อไปใส่ปุ๋ยสูตร 12 24 12 โดยการแบ่งใส่ปีละ4 ครั้ง แล้วทำการพรวนดินกลบโคนต้น เมื่อต้นสูงได้พอประมาณ ควรจะทำราวเชือกขนาบกับต้นเอาไว้ เพื่อกันลม หลังจากปลูกได้ประมาณ 4-5 เดือน จะเห็นหน่องอกออกมา ให้ปิดหน่อด้วยหมวกพลาสติก เพื่อให้หน่อตูม เพราะเวลาขายจะได้ราคาสูง จะเก็บหน่อได้ก็ต่อเมื่อหน่อมีความยาวประมาณ 25 เซนติเมตร สามารถเก็บได้ทุกๆวัน แล้วนำไปล้างน้ำเพื่อทำความสะอาด อย่าให้ยอดหน่อถูกน้ำและช้ำ โดยการเก็บเอาไว้ในที่ร่มที่ซึ่งมีอากาศถ่ายเทสะดวก หน่อไม้ฝรั่งจะให้ผลิตผลสูงสุดในปีที่ 3 และสามารถเก็บผลผลิตได้นานอย่างน้อยก็ประมาณ 5 ปี การจำหน่าย ตลาดของหน่อไม้ฝรั่ง โดยเฉพาะผู้ที่ปลูกจำหน่ายเพื่อการส่งออก หลังจากเก็บเกี่ยวต้องนำหน่อไม้ฝรั่งมาเพื่อคัดเกรด แบ่งขนาดเป็นเกรด A เกรด B เกรด C สำหรับเกรด A จะมีดอกตูม ลำต้นอวบสีเขียว ยาว 25 เซนติเมตร จะได้ราคาดี ตกกิโลกรัมละ 50-60 บาท แต่ถ้าส่งจำหน่ายภายในประเทศ ก็มีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อเพื่อนำไปจำหน่ายต่ออีกครั้ง การปลูกหน่อไม้ฝรั่งขายนับเป็นอาชีพที่น่าสนใจและสร้างรายได้ที่สูงมาก เมื่อเปรียบเทียบกับการปลูกพืชชนิดอื่น เคล็ดลับ การดูแลหน่อไม้ฝรั่งหลังเก็บหน่อ ให้เก็บหน่อไว้ในที่ร่มมีอากาศถ่ายเทสะดวก ทำความสะอาดโดยอย่าให้ยอดหน่อถูกน้ำและอย่าให้หน่อช้ำ